เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวกทมในส่วนใดก็แล้วแต่ณวันนี้ทะเบียนและก็ รูปของหลวงพ่อพุทธเกศรนะครับ
เราก็ทำ
ความรู้ในด้าน ต่างๆได้มาอธิษฐานจิต นะให้กับญาติ
และก็ทางเจ้าพิธี
สำหรับท่านที่ร่วมทำบุญในวันนี้ก็ต้อง
และได้กำลัง
ลงทะเบียน100 บาทก็จะได้ส่งประกาศ สดุดี
ในศาสนกุศล สาธารณประโยชน์เช่น เขียนเลยครับเขียน ใช่ไหมครับ
ทำบุญลงศพ
เจริญพุทธมนต์ในกำหนดการก็
นะครับ ซึ่งเราก็จะได้อานิสงส์เยอะแล้วก็เป็นบุญด้วยนะ
18 นาฬิกาโดยท่านเจ้าคุณพระพรหมดิลก
เราก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับมาร่วมทำบุญ
อาตมาธรรมทัศน์ที่มนต์มาตรงนี้ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดองค์ประสานงานนี้ร่างทรงองค์พญาครุฑ
มาเขียนชื่อ เป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุด้วยนะ นะครับเราก็มาช่วยเหลือพี่น้องที่ได้เสียชีวิตไปโดยที่เขาไม่มีโลงศพได้ร่วมทำบุญ 1,000 บาทนะอนุโมทนาด้วยนะนี่นะ
เป็นนาทีทองแล้วนะ เป็นนั้นวัดสามพระยาก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่เป็นประวัติศาสตร์ญาติโยมมาเป็นหลักพันนี่ก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 พันแล้วนะครับเก้าอี้ที่นั้นเรียกว่าปางไสยาท่านมีเขาเรียกกันว่าแล้วก็ คำถวายท่านเจ้าคุณพระพรหมดิลกปัจจัยในวันนี้จะถวายบำรุงพระราม3 เดือนละ10,000 บาทและค่าใช้จ่ายในวัดก็เป็นหน้าที่ของสงฆ์
ท่านก็อธิษฐานปัจจัยเขียนชื่อเลยจ้ะนะครับส่วนหมายเล็กก็ใส่ไปเลย หมายเล็กก็ใส่ไปเลย
ทำเปรียบเสมือนว่า มาทำเล่นๆพิธีนี้ทำเล่นๆไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เอาเขียนชื่อเลยจ้ะนะครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดนะเราทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังทรัพย์ของเรานะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ในระหว่างที่ท่านทำการเจิมเปิดตามังกรขอให้ท่านทุก
เวลานะครับดวงชะตาเรามีปัญหาตกเนี่ยคำสาปแช่งจะเข้าตัวเรานะครับ จะมีอุปสรรค
ต้องลุกขึ้นนะไม่ต้องลุกพนมมือถวายความเคารพพระเดชพระคุณ
ก็ท่านก็เห็นความสำคัญที่ทำให้ญาติ
ของ วัดสามพระยา ที่ท่านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าวาดวัดไผ่ล้อม
เชิญครับคุณผู้มาพรเชิญ ครับเชิญ ต่อเลย พี่ประพรครับ ที่มาอยู่ก่อน
วงศาคณาญาติเชื้อชาติไทยรามัน จงมาอนุโมทนา อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ
ความศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนให้เกิดด้วยเวทยามหาดังจิตติญาณพระบารมี ขอเดชาแห่งเบื้องบนจงประสาสัง สิทธิญาณเกิดฤทธิรนเกิดด้วยอิทธานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงประสิทธิประสาทพรด้วยเถิดพระพุทธ
ปัทวี หาอำนวยพระพรชัยให้แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่านจงสำเร็จดังวาจาด้วยเดชเดชะสาสะสาสะ
เทพเทวาทั้งหลายประสิทธิประสาทพรให้เกิดมีพลังทิพย์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
สามพระยาวรวิหารนี้ด้วยเถิด
ทุกคนนิ่ง ทุกคนพร้อมที่จะกระโดดไปในแม่น้ำ แม่น้ำแห่งการชักล้าง
และคณะสงฆ์
โดยมีพระเดชพระคุณ
โดยมีพระเดชพระคุณ
พระพรหมดิลก
พระพรหมดิลก
และพระครูประหลัด
และพระครูประหลัด
สิทธิวัฒน์
สิทธิวัฒน์
เป็นจะเป็นผลสำลิด จะเป็นผลสำลิด จะเป็นผลสำลิด ทั่วถ้วนทุกประการ กาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เคยลบหลู่พระธรรม เคยลบหลู่พระอริยสงฆ์ เคยลบหลู่สมมุติสงฆ์ เคยลบหลู่พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่ง เป็นการต่อรอง กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่ในทุกแห่ง ทุกทิศ ทุกสถาน ใดๆที่ทำให้ หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ณทุกสถาน ในทุกๆการ ทุกเมื่อเทิน
สาธุ สา
สาธุ สาธุ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ท่านทั้งหลาย นั่งหลับตาพนมมือเป็นสมาธิ ระหว่างที่คณะสงฆ์ จะทำการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลณบัดนี้ เธอ
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม
สุนาตุเมพันเตสังโฆ ยังกายเยนะวาจา สังโฆ กัมมังสมุหนติ ยัสสายัสสมโตกมติ
คัจฉา มิสัมพุทธิอาตเวสัญจตวาทสัญจสหัสสเปียปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา
นังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิราตเจตายติเกภวาสมิเตเทนะเม
ติจกตัญญุ
ตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทา
ภิ ธาตุสมาธิญาณสัมปมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสญาณสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสวิกามุขายะปาอุปาสาชาสังเหมาสายะโสโสโสตตาอะอะ มิเต
มันเป็นเครื่องหมายของคนดี มันเป็นเครื่องหมาย แห่งความเจริญรุ่งเรืองทั้งปวง คิดว่าทุกคนต้องมีการทำไม่ดีต่อผู้มีพระคุณ ของเราอย่างแน่นอน อะไรดีๆเข้ามาสู่ตัวของท่านเอง กตัญญูว่าเป็นหลัก ซึ่งมันประกอบไปด้วย ความขยัน เกิดจากจิตใจอันบริสุทธิ์จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดที่เกิดมา รับกุศลผลบุญเถิด
ขอจงมารับกุศลผลบุญเถิด
นะครับเชิญเจ้าภาพลงและให้การกับหลวงพ่อพูนนะฮะที่ไหลท่านไปจังหวัดนครปฐมนะฮะเดี๋ยวทำพิธีกันนี้ ทำพิธี สตางค์หายนะฮะโทรศัพท์หายก่อนที่จะเข้ามาเติมให้ระมัดระวังด้วยนะฮะ
นะครับในช่วงเบียดแบบนี้ระวังนะครับ
ขายดีใครอยากขายของรวยๆนะฮะบูชา100 บาทเท่านั้นนะครับทำบุญนะฮะสมทบทุนนะฮะ ไม่ได้ทำนะฮะจานต่อไปจานต่อไปไปออกไปเรื่อยๆนะครับทุกจานเลยทีเดียวนะฮะลงสัก3 ครั้งก็จะดีเนาะ จะได้มีคนรักคนหลงนะฮะเห็นผลแล้วนะ นะครับ